เขาเขาบ่ตามเขาเด้
ออก
สูตรนี่ง่ายแม่งกว่าของ
เจ็ดสอง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่บ้านบึงมะลูครับผมว่าที่แรกพอเที่ยงว่าจะไปติดตามตัวเลขความฝันกับอาจารย์ อาจารย์ต้อมครับผม หรือว่าลุงต้อมล่ะครับเนาะแต่ว่าพอดีเดินทางมาหา
สองเจ็ด
ป้าพูนหรือว่ามาหาป้าอ๋อยอย่างสี่ครับ พอดีป้าพูนก็เลยว่าสูตรมีสูตรหนึ่งเลขแค่สองตัวตัวเดียวบอกง่ายๆครับเลขชุดเดียวครับท่านผู้ชม
จับคู่ให้เลย
จับคู่ให้เลยครับป้าพูนบอกว่าจับคู่ให้เลย บ่ต้องห่วงครับ เขาแน่นอน เพราะว่าตามสถิติที่เฮ็ดกันมาแล้วนี่ คิดไปเบิ่งย้อนหลัง เขามาแล้วประมาณห้าหกงวดครับท่านผู้ชม บ่ได้สามตัวครับตัวนี้จะได้แค่สองตัวล่างเนาะจะได้แค่สูตรสองตัวล่างครับ แต่ว่าได้ชุดเดียวครับ มีตัวเดียวโคโล ถ้าสมมติว่าออกห้าหกก็หมายความว่าห้าหกหกห้าอย่างสินะครับท่านผู้ชม จะบ่มีหลายครับ จะบ่มีหลายมีตัวเดียว ท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าผู้พูนบอกพอเทื่องมื้อนี้เพิ่งบอกครับพอเทื่องก็เลยจะเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง แต่ว่าเฮาจะบ่ให้เห็นตอนที่พอพูนมาเฮ็ดสูตรเพิ่นจะสงวนไว้ฉะนั้นแล้วก็เฮาจะเอาตัวที่มันออกมาแล้วครับ ที่ว่าพอพูนจับให้เป็นที่เรียบร้อย มีตัวเดียวครับ ชุดเดียวตัวเดียว ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงเองจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่ป้าน้อยเขียนออกมาให้เป็นที่เรียบร้อย
บ่ได้ว่าให้ฟัง
ที่ว่าพอเที่ยงให้เบิ่งนี่ครับท่านผู้ชมมันจะเป็นสถิติตั้งแต่วันที่หนึ่ง พอเที่ยงให้ป้าน้อยเฮ็ดย้อนหลังไปแต่วันที่หนึ่งเมษาครับผม วันที่หนึ่งเมษาวันที่สิบหกเมษาวันที่สองนี่บ่วันที่สองพฤษภาครับเพราะว่าวันที่หนึ่งพฤษภาเป็นวันแรงงานเพิ่นบ่ออกก็เลยออกเป็นวันที่สองพฤษภาเนาะครับเนาะแล้วก็เป็นวันที่สิบหกพฤษภาก็เป็นหนึ่งมิถุนายนงวดนี้ก็เป็นงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนครับผม งวดที่ออกมานะครับเป็นบอสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้า ตั้งออกมาก็ได้จังสี่ดีครับท่านผู้ชม พอบัดนี้เพิ่นตั้งออกมาเป็นเจ็ดแปดเจ็ดมันก็ห้าหกตามที่เพิ่นตั้งมาอีดีครับ แต่ว่าเพิ่นขอสงวนสูตรไว้ครับเพราะมันจะมีตัวมาบวกอยู่ตัวหนึ่งครับผม มันจะมีตัวเลขมาบวกอยู่ชุดหนึ่งครับผมยังตั้งจังสี่นี่มันก็จะมีตัวเลขมาบวกครับชุดหนึ่งถึงว่าจะมาลบกันแล้วมันถึงจะหรือว่าบวกกันแล้วมันจะได้เป็นเลขตัวนี้ออกมาครับ บางท่านอาจจะสับสนเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกให้บ่สับสนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆท่านใดชื่นชอบก็มาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม เลขตัวเดียวโคโลนี่ล่ะครับ ผม
วันที่หนึ่ง
เลขตัวเดียวโคโลนี่ละ
วันที่สิบหก
แต่ว่าประพูมมันว่าเข้ามาแล้วตามสถิติที่เฮ็ดมานี่นี่เข้ามาแล้วสี่งวดครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้า เข้าหางวดไว้นี่เมษา
ได้เนาะบ่ได้
สิบหกเมษาสองพฤษภาสิบหกพฤษภาหนึ่งมิถุนา
บอก
งวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะ ครับผม พอเที่ยงจะอธิบายให้ฟังหน่อยหนึ่งครับยังเฮาตั้งสองเจ็ดศูนย์ขึ้นนี่
แม่น้ำนึง
เพิ่นจะมีตัวเลขตัวหนึ่งครับจะมาบวกอยู่นี่ มาบวกถึงว่าจะออกมาได้เป็นตัวนี้บอกง่ายๆซะครับ
ติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวสิบอกสูตร
จะออกมาตัวนี้เป๊ะเลย อย่างงวดนี้คือกันครับนี่ตัวนี้ตามจริงนี่เป็นงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนครับผม คือสิบสับสนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ออกเก้าเจ็ดสองแล้วก็สี่ห้าประพูดมันจะมีตัวเลขที่มาบวกกันอยู่นี่ครับตัวหนึ่ง มาบวกกันตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตั้งออกมาแล้วครึ่งวันนี้เป็นเจ็ดหกตัวเดียวโคโลครับท่านผู้ชม
เขาหลาย
เจ็ดหกตัวเดียวแคนแคนนี่แหละครับ แต่ว่าประพูนเพิ่นบอกว่าขอสงวนสูตรไว้ครับผมเพราะว่าคันบอกตัวเลขตัวที่มาบวกอยู่นี่นี่ง่ายๆครับแล้วเพิ่นจะมีไผก็ต้องเฮ็ดได้เบิดสุคนเนาะพอเที่ยงก็เลยบ่ขอก้าวล่วง เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่นเพิ่นขอสงวนไว้พอเที่ยงก็บ่ละเมิดสิทธิเนาะ เพราะว่า พอเที่ยงเองก็เป็นแค่นำเสนอ
ผู้เดียวว่าไม่อยากมา
เป็นคนนำเสนอครับผม ฉะนั้นแล้วก็เบิ่งเอาครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงเจ๊ให้เบิ่งจุทุกงวด
สิบ่มาอยากมาดอกดักเอาผู้เดียว
มาคือเก่าหันหลังไปหาเว้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวความฝันคือเก่าตัวเนาะ
หามาสูตรออกเด้อ
<laughs> นี่ครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนจะเอาตัวของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับมาตั้ง
เฮาก็เลยหยุด
เก้าเจ็ดสอง
กับบ่มาเฮ็ดจังซี่
ปรากฏว่าบวกลบกันแล้วจะได้มาเป็นตัวเจ็ดหกตัวเดียวครับ เจ็ดหกตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่อันสามแปด
แต่ว่าป้าพูนบอกว่า ถ้าบอกสูตรไป <laughs> เพิ่นก็จะเพิ่นก็จะว่าติดตามของประพูนครับฉะนั้นแล้ว พอเที่ยงก็เลยบ่ขอละเมิดสิทธิส่วนบุคคลครับจะขอเก็บไว้ให้ประพูนเพิ่นเฮ็ดเอาเองสงวนไว้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าสูตรไผสูตรมั่นครับก็ลองเบิ่งครับประพูนว่าสูตรนี่คันเขาเขาน่านได้ครับท่านผู้ชมเขาน่าน
ออกก็ออกเลย
ออกออกจนหลงแม่นบ่ป้า
เห็นบ่บ่ได้
แต่ว่าสามตัวบ่ได้จักเทื่อเนาะมีแต่สองตัว
มันเป็นสูตรสอง
และอีกอย่าง และอีกอย่างส่วนมากจะเป็นเลขกลางครับท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นเลขกลางอย่างศูนย์ห้านี่งวดวันที่หนึ่งเมษาสองเจ็ดศูนย์ก็ออกศูนย์ห้า วันนี้เอาสองเจ็ดศูนย์นี่มาตั้ง วันนี้มันก็จะได้ห้าหกก็ออกมาเป็นห้าหกอีกดีครับเอาเจ็ดแปดเจ็ดมาตั้งมันก็จะได้หนึ่งแปด เอาสองเจ็ดสองมาตั้งก็ได้หนึ่งสี่ครับผมเอาห้าเจ็ดเก้ามาตั้งได้สี่ห้างวดนี้ถ้าเบิ้งครับท่านผู้ชมจะแม่นคือความประพูนว่าบอ เก้าเจ็ดสองนี่ครับเอามาตั้งมันจะได้อยู่เจ็ดหกงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมเอา ก็จะเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงเว่าปานนี่บ่เข้าใจก็จักสิว่าจังไดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ส่วนประพูนบอกอยู่แล้วว่าประพูนขอสงวน เป็นสูตร
เอาหามาใส่ดัก
ของประพูนนี่ขอสงวนไว้ขอสงวนสิทธิ ขอสงวนสิทธิ์ไว้ครับเนาะพอเที่ยงเลยบอกกล่าวล่วงครับผม
ดักหลอก
เพื่อว่าท่านไหนอาจจะบ่เข้าใจเนาะ เพื่อว่าท่านไหนอาจจะบ่เข้าใจได้พอเที่ยงจะทวนให้ฟังนิดนึงครับอันนี้เป็นสถิติที่ย้อนหลังไปหางวดซ้อนครับผม
มันก็หมุนเอาสิมันแค่ได้หมุนหมุนตั้งเดียวซื่อๆ
คันเฮาจักมาปั๊บว่างวดวันที่
เห็นไหมเนาะ มันหมุนกลับซื่อๆแล้วบ่ได้ว่า
งวดวันที่หนึ่งเมษายนออกสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้า ประพูนเพิ่นจะมีตัวมาตั้งบวกลบอยู่นี่แหละครับจะมีตัวมาตั้ง ตัวมาตั้ง
ก็ห้าเจ็ดหก
อยู่นี่ครับจะมีตัวมาตั้งอยู่นี่อยู่นี่มาบวกลบปั๊บจะออกมาได้ตัวเดียวคือตัวนี้ครับผมเพราะว่าสามตัวบนนี่ประประพูนบอกอยู่แล้วว่า บ่ฮู้ครับเพราะว่ามันบวกลบกันจะได้อยู่ซ้ำนี่ พองวดของวันที่หนึ่งเมษาออกมาเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกเอามาตั้ง ปั๊บ คำนวณออกมาแล้วมันจะได้หนึ่งแปดเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมได้หนึ่งแปดเป๊ะเลย แต่ว่าสองเจ็ดสองนี่บ่ได้นะครับท่านผู้ชมจะได้หนึ่งแปดส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นเลขล่างครับท่านผู้ชมตามที่ประพูนเว้าเพราะว่าส่วนมากจะเป็นเลขล่างถ้าเลขบนนานๆครับออกครั้งหนึ่ง ส่วนว่างวดของวันที่สองพฤษภาคมออกสองเจ็ดสองหนึ่งแปดเอาตัวนี้มาตั้งแล้วเพิ่นจะเอาตัวเลขที่เพิ่นกันไว้นี่แหละครับ ของเพิ่นตัวตั้งนี่ละเพิ่นจะมาบวกใส่สองชุดนี้แล้วก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งสี่ครับ ได้หนึ่งสี่ก็ออกห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เป๊ะเลยท่านผู้ชม คงสิบงงเนาะครับเนาะ เป็นหนึ่งสี่เพราะวันนี้ก็เอาห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่มาตั้ง เป็นงวดของหนึ่งมิถุนายนมันก็ออกสี่ห้าได้สี่ห้าครับออกสี่ห้าตรงๆคือกัน บ่ได้กลับได้หยังได้ท่านผู้ชมเป็นตัวตรงเลย พอเที่ยงเบิ่งมานี่นี่เอออีหลีตรงที่เฮ็ดมานี่หางวดซ้อนนี่ครับ
กลับอยู่เทื่อนึง
แม่นบ่ป้า
เห็นมันเห็ดอยู่
มันกลับอยู่เท่านึงบ่
โอ้ยตั้งหลายงวดมันกลับอยู่
โอ้กลับบ่หลายครับท่านผู้ชมบ่หลายกลับก็บ่หลายเลขตัวเดียวเนาะยังงวดงวด
เฮ็ดกับหลาน
ครับผมซึ่งงวดนี้มันจะงวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มันจะออกเก้าเจ็ดสองสี่ห้าประพูนก็เลยมาตั้งให้พอเที่ยงเบิงหลักก็จะมีตัวเลขที่มาประกอบกันอยู่นี่ครับสองตัวเนาะมาประกอบกันครับท่านผู้ชม อาจจะมีตัวนั้นตัวนี้มาบวกมาลบกับบ่ฮู้จักละครับเพิ่นเฮ็ดออกมาได้เป็นงวดนี้ของวันที่สิบหกนี่ก็คือตัวเดียวโคโลครับท่านผู้ชม เจ็ดหกล่างแต่ว่าประพูนว่ามันเคยกลับอยู่ข้างหนึ่งประพูนเฮ็ดมาสิบงวด เคยกลับข้างหนึ่งแล้วก็เคยขึ้นบนข้างหนึ่งครับผมภายในสิบงวดแต่ว่าถูกหมดครับสิบงวดนี่ก็ถูกหมดแต่ว่าเพียงแต่ว่า
แล้วมาคือพอ
เพียงแต่ว่ามันไปขึ้นบนข้างหนึ่งแล้วก็เป็นตัวกลับข้างหนึ่งครับผม เอา
สูตรสอง
พอเที่ยงก็มาแบ่งปันเนาะได้มากก็มาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องท่านใดชื่นชอบก็ลองเบิ่งครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ดูอย่างมีสติ พอทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่เขาเจ้าว่าล่ะครับท่านผู้ชม คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ทั่วไปเนาะแต่ว่าพอเที่ยงเห็นว่าประพูนเหตุมาตามวิถีที่ย้อนหลังกลับไปมันเข้าอีดีครับท่านผู้ชมเลขชุดนี้ เลขคำนวณตัวนี้แล้วมันก็บ่หลายนำเลยอยากมาแบ่งปันท่านผู้ชม มันบ่หลายครับอย่างเฮ็ดมาตั้งแต่หางวด
บ่เรื่องก็สิบ่ได้
ที่ให้ป้าน้อยเฮ็ดมาหางวดนี่เขามีแต่ตัวเดียวอย่างสิเลยครับอยู่ล่างเลยล่างตลอดเลยครับเขาล่างตลอดแล้วงวดนี้คือกันครับเจ็ดหกนี่
ถึงว่าบ่ให้สูตร
แต่ว่าก็ลองเบิ่งเด้อครับลองเอาไปกลับเบิ่งเป็นหกเจ็ดหรือว่าขึ้นบนน้ำเนาะไปแล้วก็ต้องกลับคือเพิ่นว่าล่ะครับหลายคนหลายท่านเพิ่นว่าไปแล้วก็ต้องกลับ
บอก ทำทำไมมันเข้า บ่เชื่อลองเอาออกเบิ่งบอกสูตรเขานี่บ่เชื่อจะไม่ได้คลิปต่อไป
บ่ได้แล้วเขาเจ้าก็ไปเบิดแล้วเนาะโอ้แน่ว่าออกไว้แล้ว
เออเขาก็บ่ติดตามเจ้าแล้วเราเฮ็ดเอาเอง
พอเที่ยงก็บ่ฮู้ดอกครับท่านผู้ชมบ่ฮู้ดอกให้ประพูนเพิ่นฮู้จักซะกับป้าน้อย
บ่คันคันจังฉันให้พ่อเทือง
ออกเจ็ดหก
เอา
ไป
เจ้ามันสิมีหมองอยู่พอเทื่อ
คันฉันให้พ่อเทืองไปนี่พ่อเทืองน่ะสิบ่ได้คิด
ออกแล้วเจ็ดหกเจ้าสิมีหมองอยู่พอเทื่อ
บ่ว่าแล้วจังว่านั่นติ
นำหาเจ้าเด้
แล้วพ่อเทืองก็สิบ่หามาหาป้าพูนจักเทื่อดอกเฮ็ดเอาเองก็บ่บอกเลย
มัน มาคือเก่าแม่นออกเศร้าเทื่อก็มาคือเก่าหั่นล่ะ
พูดถึงถึงบ่ให้คิดถึงบ่ให้สูตรไปยังไงเว้า
พอเที่ยงก็ต้องมาต้องมาถามความฝันความหยังประกอบกันแน่ว่าเออเฮ็ดตัวนี้ออกมาได้แล้วไปเสี่ยงได้เป็นฝันดีบ่อย่างสี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าบ่แพงนะปะพูดได้เท่าไหร่บ่แพงจักเทื่อบอกหมด
ว่าคนเฮามันต้องประกอบกันครับ อ๋อแม่นอยู่ครับประพูนเพิ่นบ่ค่อยแพงดอกครับยังงวด
บ่แพงสูตร
งวดสุดเลขวิ่งคือกันประพูนก็บ่บ่แพงครับบ่แพง ยังพี่น้องเพิ่นลูกหลานเพิ่นก็เฮ็ดลงฮอดเฟซเนาะแต่ว่าพอเที่ยงบ่ฮู้จักว่าลูกหลานเพิ่นเฟซอีหยังพอเที่ยงก็บ่ขอถาม
ออกมาเขาอันก็บ่ได้กันเบิดช่างหัวมันว่ะ
พอเทื่อ
เอาครับท่านผู้ชมก็คือสรุปนะครับเนาะงวดนี้ตัวเดียวโคโลเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้ตัวเดียวโคโลก็คือเจ็ดหกนี่แหละครับถ้าไปแล้วก็ให้กลับน้ำเด้อครับท่านผู้ชมแล้วก็ขึ้นทั้งใต้ลงทั้งเทิงน้ำแน่ขึ้นเทิงลงใต้น้ำเนาะครับผมขึ้นเทิงลงใต้ละไปละให้กลับน้ำเพราะว่าประพูดว่าสิบงวดมันเคยมี มันเคยแลนขึ้นเทิงก็มีครับมันอาจจะพลิกปั๊บ จากนี้มาทั้งหน้าไกซี่ก็ได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่หลายตัวเนาะเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนครับท่านผู้ชมซื้อหน่อยได้หลายได้ครับท่านผู้ชมนี่เนาะเอ้าว่าไปอีกแล้วยังซื้อหน่อยได้หลายเนาะเอาลองไปหาเบิ่งฉลากกินแบ่งลองไปหาเบิ่งฉลากกินแรงแบ่งกันครับท่านผู้ชมเพราะว่า มันก็ยังพอมีอยู่ดอกครับวันนี้เป็นวันที่สิบห้าครับอาจยังพอมีอยู่เนาะ เจ็ดหกตัวเดียวแค่นแค่นเอาท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พอเที่ยงได้เดินทางไปหาคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องมื้อนก็จะไปติดตามจะไปไล่สดอยู่ทั้งวัดของพระอาจารย์ซีหาที่ให้ประฝนมางวดที่ผ่านมานะครับผมงวดวันที่หนึ่ง เนาะเอาพอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีประสบแต่ความโชคดีเด้อครับ ตัวเลขเจ็ดหกนี่หวังว่าเป็นตัวเลขแห่งความโชคลาภเป็นตัวเลขแห่งมันจะออกวันที่ สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะก็ให้มันหมานกันสุขสุขคนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ
เด็กแม่น้ำนึง
ตอนนี้พอเที่ยงมาอยู่บ้านป้าอ๋อยครับผม มานั่งซุ่มนุมกันว่าที่แรกว่าสิมาซื้อเห็ดอาจารย์ต้อมไปแกงว่าสันเห็ดเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้เห็ดละโงกโงกหลายว่าสัน พอเที่ยงเลยอยากกินแกงเห็ดละโงกเนาะ วันนี้ไปหาอาจารย์ต้อมอยู่เดี๋ยวกำลังสิไปหาล่ะครับจังน้อยล่ะสิไปอ้าวมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับ
แกงเฮ็ดหมื่น